วันนี้มีอะไรมาเล่า
เพราะสิ่งดีๆที่ได้อ่านมาควรค่าแก่การแบ่งปัน
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับไอซ์เองนิชนันท์ศักดิ์สินชัย วันนี้เราจะชวนทุกคนมาสำรวจเทรนด์จากหนังสือที่มีชื่อว่า Future Trend Ahead 2025 ของ SCBX ใน chapter ที่ 6 ที่พูดถึงเทรนด์ด้านสุขภาพค่ะ ทุกคนลองทายกันดูไหมคะว่าผู้ใหญ่ไทยกว่า 40% และเด็กไทยกว่า 10% เป็นโรคอะไรกัน เฉลยก็คือโรคอ้วนหรือภาวะน้ำหนักเกินนั่นเองค่ะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้คนเป็นโรคอ้วนกันมากขึ้น เพราะทุกวันนี้เราหาอาหารกินกันได้ง่ายขึ้นมาก แถมวัฒนธรรมอาหารตะวันตกก็เข้ามาเยอะโดยเฉพาะพวกฟาสต์ฟู้ด และที่สำคัญสุดๆก็คือ
นั่งทำงานติดจอทั้งวัน ประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเข้าข่ายโรคอ้วนหรือเปล่า ให้ลองเช็คค่า BMI กันค่ะ วิธีคำนวณง่ายมากเลย ให้เอาน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมเนี่ยหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสอง เช่นสมมติเราสูง 160 หนัก 50 ก็ให้เอา 50 หาร 1.62 รอบ ถ้าได้ค่าออกมาเกิน 25 จะถือว่าอยู่ในภาวะโรคอ้วนอันดับ 1 ส่วนถ้าเกิน 30 เนี่ย จะเรียกว่าเป็นโรคอ้วนอันดับ 2 ค่ะ เราคิดว่าความน่ากลัวของโรคอ้วนไม่ได้อยู่ในเรื่องของรูปลักษณ์หรือรูปร่าง แต่ว่ามันเป็นภัยเงียบที่นำไปสู่โรคร้ายแรงอันอื่นอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ตับแข็ง นอนกรน รวมทั้งความดันในเส้นเลือดปอดสูงด้วยค่ะ พอโรคอ้วนเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น การแพทย์เฉพาะทางด้านการลดน้ำหนักก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ ตอนนี้มีหลายแนวทางที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การผ่าตัด หรือการปรับพฤติกรรม เช่นการคุมแคลอรี่ควบคู่กับการออกกำลังกาย ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาแนะนำให้พวกเราออกกำลังกันวันละ 30 นาที สัปดาห์ละประมาณ 3-5 วันนะคะ นอกจากนี้การแก้ไขปัญหาโรคอ้วนต้องอาศัยความร่วมมือทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเลยค่ะ เราต้องสร้างรากฐานที่ทำให้คนไทยเข้าใจความสำคัญของสุขภาพ ตั้งแต่ในครอบครัว โรงเรียน ไปจนถึงที่ทำงาน เราต้องมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ใครที่เห็นเพื่อนของตัวเองกำลังคุมน้ำหนักอยู่ ก็ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้เขาได้ โดยการอย่านัดกันไปกินบุฟเฟ่ต์บ่อยนักนะคะ เทรนด์ถัดมาคือเรื่องของการฝากไข่ ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อมูลจากไทม์พบว่าตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมามีการฝากไข่เพิ่มขึ้นถึง 50% สาเหตุหลักๆก็คือสังคมปัจจุบันมีแนวโน้มที่คนจะเลือกมีลูกตอนอายุมากขึ้นค่ะ เพราะเขาโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตแล้วก็ความสำเร็จในอาชีพก่อน แต่สิ่งที่ต้องรู้ก็คือยิ่งอายุมากขึ้น โอกาสมีลูกก็ยิ่งยากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นหลายคนก็เลยเริ่มสนใจฝากไข่ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้มีตัวเลือกในอนาคตเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยคุณหมอเขาแนะนำว่าช่วงอายุก่อน 35 ปีเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการฝากไข่ และจะสามารถเก็บไข่ไปได้อีก 5-10 ปีเลยค่ะ และยังมีการคาดการณ์ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนช่วยในกระบวนการฝากไข่ด้วย เช่นการมีตู้เลี้ยงตัวอ่อน หรือการใช้ AI ที่สามารถวิเคราะห์ภาพจากวิดีโอในการคัดเลือกตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีที่สุด หรือจะเป็นระบบติดตามไข่และตัวอ่อนที่ป้องกันไม่ให้เกิดการสลับไข่หรือข้อผิดพลาดอื่นๆเกิดขึ้น เพื่อให้คนที่มาฝากไข่ทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าไข่ของเราจะปลอดภัย แล้วก็ไม่มีไข่เข้ามายุ่งแน่นอน สิ่งนี้เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้เทรนด์นี้จะค่อนข้างมาแรงมาก แต่ในประเทศไทยเองการฝากไข่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก หลักๆเป็นเพราะค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แล้วก็ประกันสุขภาพบ้านเรายังไม่ครอบคลุมเรื่องภาวะมีบุตรยากด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยภาครัฐก็สามารถเข้ามาสนับสนุนได้เช่นกัน เช่นการเพิ่มสิทธิการรักษาภาวะมีบุตรยากให้ครอบคลุมมากขึ้น หรือการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ การมีบุตรไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัว แต่เป็นเรื่องของสังคม ถ้าอยากให้คนกล้ามีลูกเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่ามีลูกเราจะได้รับการ support ที่ดีค่ะ เทรนด์ถัดมาเป็นเรื่องของการตรวจ DNA ค่ะ ตอนเด็กๆเราเคยเห็นการตรวจ DNA แค่ในหนังสืบสวน หรือในละครไทย เวลาที่คุณพ่อพูดประโยคเด็ดว่า
แกไม่ใช่ลูกฉัน
แต่ในโลกของการแพทย์ การตรวจ DNA มีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะคะ มันช่วยให้เราวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวกับพันธุกรรมได้ เช่นโรคมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือโรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งในการตรวจยืนยันการวินิจฉัยสำหรับผู้ที่มีอาการแล้ว หรือว่าเป็นการประเมินความเสี่ยงสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการ รวมถึงทั้งเป็นการตรวจเพื่อการวางแผนการมีลูกได้ด้วยค่ะ การตรวจพันธุกรรมเดี๋ยวนี้เร็วขึ้นเยอะมาก ใช้เวลาแค่ 1-2 วัน แถมราคาก็ไม่ค่อยสูง และในอนาคตอาจจะเข้าถึงได้ง่ายสุดๆ แบบ direct to customer กันเลยทีเดียว เราอาจจะสั่งการตรวจผ่านเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์โดยไม่ต้องผ่านโรงพยาบาลเลยก็ได้ และอาจจะมี AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ผลให้แม่นยำขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดเมกะเทรนด์ทางการแพทย์ที่เรียกว่า Genomics หรือเวชศาสตร์จีโนม ซึ่งไม่ได้ใช้แค่ในโรคทางพันธุกรรมอย่างเดียว แต่ว่าจะมีการประยุกต์ใช้ในการแพทย์สาขาอื่นๆ โดยเฉพาะด้านมะเร็งวิทยา โรคติดเชื้อ และอาจจะมีการประยุกต์ใช้ในสาขาอื่นๆต่อไปอีกในอนาคตด้วยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีเนี้ยจะล้ำแค่ไหนก็ยังมีข้อควรระวังนะคะ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องการตรวจยีนเพื่อทำนายสติปัญญา ความสามารถทางร่างกาย หรือเพื่อให้คำแนะนำทางด้านโภชนาการกันไหมคะ จริงๆแล้วเขาว่าการตรวจในลักษณะเนี้ยยังไม่สามารถแปลงผลหรือใช้ทำนายอะไรได้ตามที่อ้างไว้ และอาจจะนำไปสู่การเลี้ยงดูลูกที่ผิดธรรมชาติได้ด้วย ดังนั้นควรต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วทุกคนเริ่มง่วงกันหรือยังคะ ถ้าฟังแล้วง่วงถือเป็นเรื่องดีนะ เพราะตอนนี้โรคเกี่ยวกับการนอนที่พุ่งสูงขึ้นแบบชัดเจนเลยก็คือโรคนอนไม่หลับ และบอกเลยว่าแนวโน้มในปี 2025 อาจจะแย่ลงอีก เพราะชีวิตคนเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยเรื่องให้ปวดหัว ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาจิตใจ ปัญหาสังคม หรือความเครียดจากที่ทำงาน ปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตไม่พอ หรือปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆ เช่นถ้าปวดหลังมากๆเนี่ย ก็ส่งผลต่อการนอนหลับเช่นกันค่ะ นอกจากโรคนอนไม่หลับแล้วยังมีโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการนอนอีกนะคะ เช่นโรคลมหลับหรือโรคขี้เซา ที่จะมีอาการง่วงนอนตลอดเวลาแม้เราจะนอนเร็วหรือนอนเยอะ ระหว่างวันเราก็รู้สึกอยากวูบได้ตลอดเลยค่ะ หรืออีกโรคหนึ่งคือโรคภาวะการหยุดหายใจขณะหลับ ที่จะทำให้ออกซิเจนในร่างกายลดลง แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อระบบสมองและก็ร่างกาย โรงพยาบาลเมดปาร์คเขาเคยลองตรวจสอบคุณหมอในโรงพยาบาล พบว่ากว่า 80% ของคุณหมอมีอาการนี้ และกว่า 50% มีความรุนแรงอยู่ในระดับปานกลางถึงรุนแรงเลยค่ะ ใครฟังแล้วรู้สึกกลัวว่าฉันจะหยุดหายใจขณะนอนหลับเหมือนกันหรือเปล่า ให้ลองไปตรวจที่โรงพยาบาลดูนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาแล้วก็เขาคาดการณ์ว่าในปี 2025 เราจะสามารถตรวจการนอนหลับได้ที่บ้าน ที่จะมีคุณภาพไม่ต่างกับเวลาเราตรวจที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ส่วนปัญหาที่ประเทศไทยต้องเจอเกี่ยวกับโรคนอนหลับตอนนี้ ก็คือการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ด้านเวชศาสตร์การนอนหลับ และการที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เพราะว่าเทคโนโลยีรักษาส่วนใหญ่ยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศเกือบ 100% ดังนั้นถ้าภาครัฐและภาคเอกชนช่วยกันส่งเสริมให้การรักษาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคนส่วนมากแน่นอนค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝาก Key Takeaways กันอีกสักรอบนะคะ วันนี้เราเล่าถึง 5 เทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรง ได้แก่โรคอ้วน การฝากไข่ การตรวจ DNA และปัญหาการนอนหลับ ซึ่งนอกจากจะทำให้เราหันกลับมาสังเกตตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นแล้ว ก็ยังเป็นโอกาสให้ดีไซเนอร์ได้คิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อช่วยเหลือผู้คนด้วย ลองคิดถึงการออกแบบที่ช่วยให้คนสามารถปรับพฤติกรรมการกินและการออกกำลังกาย ในแบบที่ไม่ต้องฝืนใจตัวเองมาก หรือว่าการพัฒนา service ในโรงพยาบาลที่ช่วยให้การฝากและติดตามตัวอ่อนสะดวกขึ้น หรือการทำให้การตรวจ DNA และโรคเกี่ยวกับการนอนหลับสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น หรือถ้าใครมีไอเดียอื่นๆ หรืออยากแชร์ความคิดเห็น คอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ